สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวลัคนาและราศีมีนทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่กับช่องหมอหนิงTarotนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปอ่านดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ภพเรือนลาภะเป็นตำแหน่งเทวีโชค แล้วอยู่ในภพเรือนลาภะด้วย มีเกณฑ์จะได้โชคได้ลาภได้โอกาส แล้วก็ ดาวพระศุกร์เป็นดาวคู่มิตร กับดาวพระอังคารที่อยู่ในภพเรือนปุตตะเล็งกันอยู่ตอนนี้ อาจจะมีเกณฑ์การได้ส่งเสริม ได้เงินได้ทอง ได้โชคได้โอกาสเข้ามา เพราะว่าดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนกระดุมพระการเงินค่ะ แล้วก็ดาวของความสุขความเจริญก้าวหน้า อยู่ในภพเรือนปุตตะเล็งกับดาวพระศุกร์ที่อยู่ในภพเรือนลาภะโอ้ โดนหนุนนำโดน support หรือมีเกณฑ์ได้อะไรดีๆ การได้เงินได้ทอง การได้ความสุขความเจริญก้าวหน้า การได้ลาภผลเงินทองเข้ามา แต่ดาวพระศุกร์อยู่ในบ้านของดาวพระเสาร์ก็อาจจะมี ความยุ่งยากบ้าง ความเหนื่อยบ้าง ความลำบากบ้าง แต่ก็จะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จได้เงินได้ทองได้ลาภผลเข้ามาด้วยในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของไพ่จะบอกอะไรในช่วงที่ดาวพระศุกร์เข้าสู่ภพเรือนลาภะ ชาวลัคนาราศีมีนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มีนาคมถึงวันที่ 12 เมษายนนะคะ การทำนายเป็นการทำนายโดยรวม อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นจนกว่าจะดูดวงส่วนตัว ดูได้ทั้งโหราศาสตร์ไทยโหราศาสตร์ตะวันตก ดูได้ทั้งลัคนาและราศีแต่ขอให้ดูลัคนาเป็นหลักนะคะ หรือจะดูทั้งสองอย่างก็ได้นะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวลัคนาราศีมีนในการเลือกไพ่10 ใบ ขอให้คำทำนายออกมาแม่นยำดังตาเห็นนะคะ ไพ่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ได้สำรับโอ้5 เหรียญเอ้ยขอโทษ5 ถ้วย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะใบแรก 9 ไม้เท้าความพยายามการปกป้อง แล้วก็จัดเมน คำตอบแล้วก็การหลุดพ้น7 เหรียญ การรอคอยผลรายได้ผลตอบรับที่ดีผลผลิตในเรื่องของการเงิน The Moon แล้วก็ Devil โอ้ก่อนหน้านี้คุณน่าจะเจออะไรหนักๆมาเนาะแล้วก็1 เหรียญขึ้นมา Seven of Cups The Star The World แล้วก็ Ace of Wands โชคดีข่าวดีในเรื่องของการงาน เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ในเรื่องของความรักไปด้วยเลยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเปิดดูกันในท้ายๆนะคะ ความรัก2 ใบ แล้วก็บทสรุปในเรื่องของ ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนลาภะเป็นเทวีโชคด้วยจะส่งผลอะไรกับคุณคะ 1 2 3 4 เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนจากไพ่ที่ขึ้นมานะคะ คุณเป็นคนที่เคยเจอ กับอุปสรรคที่มันใหญ่มากๆ การเป็นหนี้เป็นสิน การถูกหลอกถูกโกง การถูกดิสเครดิต การถูกนินทาว่าร้ายหรือโดนเหยียดต่างๆนานา เพราะ The Moon ขึ้นมา ความคลุมเครือ The Devil ขึ้นมา การถูกหลอกถูกโกง การถูกหักหลัง การทำให้เสียทรัพย์สินเงินทอง ดูคุณเป็นหนี้เป็นสิน แล้วก็มีแต่ความทุกข์ เหมือนโชคชะตาของคุณถูกครอบจากความขุ่นมัว การ เหมือนกับชีวิตของคุณมันเหนื่อยมากๆ ท้อแท้มากๆ ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่คุณจะ โชคดี ดวงดี โอกาสเปิดดวงเปิด ถึงเวลาที่คุณจะได้รับข่าวดี โอกาสดี ในเรื่องของความสุข ความเจริญ ถ้าคุณเคยเสียอะไรไป คุณจะได้สิ่งตอบแทนนั้นกลับเข้ามา เสียเงินได้เงิน เสียโอกาสในเรื่องของการงาน คุณจะได้โอกาสใหม่ที่จะนำมาซึ่ง การได้ เงินที่มากขึ้น ตำแหน่งที่ดีขึ้น หรือบางท่านถ้า รอคำตอบบางสิ่งบางอย่าง เหมือนคุณจะได้รับคำตอบจากการขอ จากการอยากรู้บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณว่า เหมือนคุณถามกับโชคชะตาว่าโชคชะตาของคุณเกิดมาเพื่ออะไร คุณมีเป้าหมายอะไรในชีวิต หรือคุณจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้อย่างไร เหมือนคำตอบนั้นมันจะเปิดออกมา หรือคุณจะได้รับคำตอบ คุณจะมี energy ของการ ปกป้องตัวเอง การมุ่งเป้าหมายสู่ความสำเร็จ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยรู้สึกท้อแท้ ผิดหวัง เสียใจ สิ้นหวังกับสิ่งต่างๆ คุณจะมี passion ใหม่ๆ มีกำลังใจ จากครอบครัว จากคนรัก จากคู่ครอง จาก สิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวคุณก็ได้ ในบางท่านอาจจะ เคยผิดหวัง แต่คุณจะมีเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณ อะไรที่เคยสูญเสียอย่างที่บอกเนาะ คุณจะได้กลับคืนมา บางท่านก็ อาจจะ ออกจากงาน เพราะเจอความ toxic หรือเจอการถูก กดดันหรือถูกไล่ออกจากงาน ทำให้คุณแบบสูญเสียงาน สูญเสียเงิน ไม่มีรายได้ เป็นหนี้เป็นสิน ถูกหลอกถูกโกง มีหลายๆอย่างที่มันเข้ามา เพราะไพ่สองใบนี้ก็คือความหนักในชีวิตแล้วอะ ความหนักความเหนื่อยการเป็นหนี้เป็นสิน การถูกหลอกถูกโกง ชีวิตที่คลุมเครือมองไม่เห็นทางออก ดูคุณน่าจะพยายามที่จะดิ้นรนออกจากชะตากรรมแบบนี้ ตอนนี้อยู่ในโหมดของการงานของคุณฟื้นตัว บางท่านได้โอกาสจากผู้ใหญ่ โอกาสจากคนที่มองเห็นความลำบากของคุณ บางท่านได้ช่องทางใหม่ๆ มองเห็นลู่ทางกับการหาเงินจากโลกออนไลน์ หาเงินจากต่างชาติ มีเกณฑ์ที่คุณจะโดดเด่น สายงานของคุณถูกหยิบยื่น โอกาส passion ของคุณ การเป็นตัวตนของคุณ มีคนเห็นแล้วรู้สึกชอบ รู้สึกสงสาร หรือคุณอาจจะทำอะไรในเกี่ยวกับเรื่องของโลกออนไลน์ มีเกณฑ์ที่จะปังที่จะเฮง มีเกณฑ์ที่คุณจะโด่งดังมากๆ เป็นที่รู้จัก แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้อะไรดีๆหลายๆอย่าง ได้โชคได้โอกาสได้เงินได้ทองได้บ้านได้รถ มีเกณฑ์ที่จะเป็นหนี้เป็นสินเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถ การได้โชคดีเข้ามา โอกาสดีเข้ามา ได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตเข้ามา บางท่านก็อาจจะได้มรดก มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับโชคโอกาสรับผลเงินทอง การได้มรดกการได้เงินได้ทองจะมีเข้ามาในช่วงนี้ เหมือนดวงชะตาพลิกฟื้นนะคะ จากร้ายกลายดี สิ่งดีๆกำลังจะถูกหยิบยื่นให้คุณจากการสูญเสียของคุณก่อนหน้านี้ เดี๋ยวเรามาดูกับไพ่ขยายนะคะ ว่าการงานของคุณเป็นอย่างไร การงานของคุณอย่างที่บอกตอนแรกเนาะคุณเหมือนถูกดิสเครดิต ถูกหลอกถูกโกง ถูกชักจูงให้ไปเสียเงินเสียทอง อาจจะเสียรู้คนเสียเงินเสียทองไปหมดเนื้อหมดตัวก็ได้ในบางคน มันมีเกณฑ์ที่คุณจะฟื้นตัว คุณอาจจะได้โชคโอกาสจากการได้งานล็อตใหญ่ๆเข้ามาทำให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้เป็นสิน หลุดพ้นจากภาวะของการสูญเสีย มีเกณฑ์ที่คุณจะจัดการในเรื่องของรายรับรายจ่ายได้ดี แล้วก็จัดการในเรื่องของงานได้ดี บางท่านก็อาจจะหมายถึงการได้เป็นตำแหน่งที่สูงขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้ในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับการพูด การเจรจาการต่อรอง การซื้อขายส่งออกกับต่างชาติ มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จ การใช้วาทศิลป์ที่ดีของคุณ คุณอาจจะไปเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับในโลกออนไลน์ เกี่ยวกับต่างชาติ มีเกณฑ์ที่จะหลุดพ้นออกจากปัญหา ปัญหากวนใจ ปัญหาคู่อริ หรือปัญหาของการแข่งขัน มีเกณฑ์ที่คุณจะได้รับสิ่งที่ทำให้คุณมีกำลังใจ ถ้าคุณเคยเสียกำลังใจ เสียการเป็นตัวเอง เสียเครดิตต่างๆ คุณจะได้กลับคืนมา คุณจะเป็นที่โด่งดังโดดเด่น ในสายงานของคุณ แล้วก็สามดาบเกิดขึ้นอาจจะหมายถึงคุณเคยสูญเสียทุกๆอย่างมา ตอนนี้คุณจะได้กลับคืนมา ความสำเร็จเกิดขึ้น การได้ดั่งใจ การถูกยอมรับในหน้าที่การงาน ตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้น หรือเป็นช่วงที่คุณเจรจาต่อรองใดๆ ในเรื่องของงาน กิจการงานของคุณดีมากๆ ถูก ตอบรับในด้านดี บางท่านทำงานเกี่ยวกับการพูด สายพูด สายสอน มีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ โดดเด่นโด่งดังมากๆ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อ ในเรื่องของ งานเกี่ยวกับ งานของกินของสวยของงาม หรือ เกี่ยวกับ งานของ ค้าขายในหน้าที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หรือ บ้านช่องเรือนชาน หรือ เกี่ยวกับ คอนโดอะไรแบบนี้ค่ะ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จ ได้เงินได้ทองก้อนใหญ่ก้อนโต บางท่านก็อาจจะมีโชคลาภเข้ามานะคะ The Wheel of Fortune กับ The World ขึ้นมา Judgment ขึ้นมา การ ได้บุญ เหมือนบุญหนุนนำทำให้โชคดีในเรื่องของได้เงินได้ทองแบบลาภลอยแบบนั้นก็เกิดขึ้นได้นะคะ การเงิน ดูคุณจะต้องจ่ายเงินกับเด็กนะคะ การจ่ายเงินกับบุตรบริวารลูกหลาน แต่คุณหาเงินได้เก่ง ได้เงินได้ทอง บางท่านอาจจะเป็นหนี้เป็นสิน ได้ซื้อที่ดิน ได้ซื้อบ้าน ได้ซื้อรถแบบนั้นก็เป็นไปได้ แต่คุณหาเงินเก่ง เงินเข้ามาหลากหลายทาง บางคนก็เข้าซ้ายออกขวาก็ได้นะคะ หรือบางคนก็อาจจะเป็นช่วงที่กำลังหมุนเงิน แต่จะนำมาซึ่งรายได้ที่มันจะเติบโตในระยะยาว บางท่านก็ระวังในเรื่องของการจ่าย อาจจะมีเกณฑ์การจ่าย เข้าซ้ายออกขวาแบบนั้นก็เป็นไปได้ ค่ะ แต่คุณก็เก็บเงินเป็นค่ะ 4 เหรียญ เศรษฐีมีเงิน เก็บเงินเป็น รู้จักจ่าย รู้จักเก็บอะไรประมาณนี้ มีเงินก้อนใหญ่เข้ามาให้คุณได้หยิบได้จับนะคะ ในช่วงนี้ The World ขึ้นมา 1 เหรียญขึ้นมา โชคดีโอกาสดี หยิบจับเหมือนคุณคว้าเงินได้ในช่วงนี้ ถ้าก่อนหน้านี้คุณเคยแบบ เหมือนจะโชคดีก็ไม่โชคดีสักที เฉียดไปเฉียดมา ในช่วงนี้แหละคุณจะคว้าเงินจากอากาศได้ค่ะ ลองอีกสักครั้งนึงเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของความรักกันบ้างดีกว่า ความรัก Oh look for a thing forgiveness ความสุขที่ไม่คาดฝัน จะมีสิ่งดีๆเข้ามาแบบ สายฟ้าแลบ เหมือนคุณจะต้องมองหาสัญญาณมันจะมีสัญญาณบางสิ่งบางอย่างเข้ามาแบบปุบปับฉับพลันเหมือนสายฟ้าแลบ คนโสดอาจจะเจอกับคนรักคู่ครองแบบสายฟ้าแลบก็ได้อาจจะไม่คาดฝัน เป็นสิ่งที่พระเจ้าประทานให้หรือพรอันประเสริฐที่คุณจะได้ก็คือความรักที่มีความสุข จากความผิดหวังต่างๆนานาที่คุณเคยเจอตอนนี้คุณจะได้รับความสุขการถูกอบอุ้มการถูกเป็นที่รัก คุณจะถูกเชิดชูจะมีคนเห็นถึงคุณค่าในตัวคุณความรักที่จะเป็นความรักที่ เป็นศีลเสมอกันก็ได้หรือเป็นคนที่จะมอบโอกาสในเรื่องของ ความรัก ที่มันมีความสุขมากๆมีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับความรักแท้หรือเป็นคู่แท้คู่โซเมตก็ได้เป็นชะตากรรมที่คุณจะได้เจอจัดเมนขึ้นมา มีโอกาสที่คุณจะได้พบได้เจอกับคนรัก แล้วก็พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึง ขั้นแต่งงานได้ค่ะมีเกณฑ์จะได้พบได้เจอแบบปุบปับฉับพลันเจอกันจาก โลกออนไลน์หรือเป็นคนต่างชาติก็ได้ต่างที่ต่างถิ่นแดนไกลก็ได้ ค่ะเป็นคนที่โดดเด่น อาจจะเป็นชาวลัคนาราศีพฤษภกันย์มังกรชาวธาตุดิน หรือ อาจจะเป็นชาวต่างชาติอย่างที่บอกเนาะมีเกณฑ์จะได้พบได้เจอหรือชาวลัคนาราศีมังกรโดดเด่นมากๆสำหรับความสัมพันธ์ของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณดูมีความทุกข์มานานเนาะเหมือนถูกกักขัง คุณดูรักเขามากๆแต่ความรักนั้นมันก่อเกิดความทุกข์ เขาอาจจะเป็นคนที่เจ้าชู้ก็ได้เป็นคนที่โดดเด่นเป็นคนที่ อาจจะเสน่ห์แรงอะค่ะเป็นคนที่มีคนเข้ามาหาเขาเยอะแล้วก็คุณเป็นหนึ่งในตัวเลือกของเขาอาจจะไม่มีความชัดเจนเพราะตรงนี้เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้หยุดที่คุณนะคะอาจจะหว่านเสน่ห์ไปเรื่อยๆ ไม่ได้หวังถึงการเป็นครอบครัวอะไรประมาณนั้นความรักมันก็เลย ไม่มีความชัดเจนมันมีแต่ความทุกข์มันมีแต่การรอ มันก็มีเกณฑ์นะคะที่ว่าคุณจะถูกปลดปล่อยถึงเวลาที่คุณจะได้เป็นตัวของตัวเองความรักอาจจะหายหายกันไปคุณอาจจะ เลิกลากันไป ถึงเวลาที่คุณจะได้ความรักแบบ จริงจังความรักที่เป็นสวรรค์สรรสร้างเป็น เหมือนได้รับพรนะคะ ถึงเวลาที่คุณจะ มองถึงถ้าเป็นคู่แท้ ก็จะเข้ามาในเวลาที่ถูก มีเกณฑ์ที่คุณจะมีความสุข คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เข้ามาเติมเต็มหรือ คุณอาจจะมี ความรักใหม่เข้ามาแต่คุณอาจจะไม่ได้มอง กับโอกาสตรงนั้นคุณมองโอกาสของการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานก็ได้อาจจะไม่ได้คาดหวังว่าจะมีความรักเข้ามา ถ้ามีก็ขอให้เป็นคู่แท้เข้ามาเลยอะไรประมาณนั้นเหมือนคุณไม่คาดหวังเนาะเพราะไพ่ถ้วยมันขึ้นมาแค่7ถ้วยก็มีเกณฑ์ที่คุณอาจจะได้ ทำงานเหมือนคุณมี safe zone มี กำแพงที่สูงมากๆถ้าเหมือนคุณตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้าใคร เข้ามาในความรักความสัมพันธ์คุณก็จะอาจจะมี ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5อะไรประมาณนี้คือตั้งเป้าหมายไว้ว่า คนคนนี้ที่เข้ามาต้องเป็นแบบนี้ต้องเข้ากับคุณได้ต้องมีเงินมีทองต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่คุณตั้งกำแพงไว้ ค่ะ แต่ก็มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอนะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เป็นคนที่เด็กกว่าคุณก็ได้เป็นชาวธาตุไฟก็ได้ค่ะเมษสิงห์ธนู ค่ะก็ประมาณนี้ความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ เป็นช่วงที่คุณรักกันมากๆหวงแหนเข้าอกเข้าใจกันหรือถ้ามีปัญหาอะไรต่างๆนานาก่อนหน้านี้คุณน่าจะปรับความเข้าใจเป็นช่วงที่คุณจะหมกมุ่นในความรักซึ่งกันและกันเดวิลขึ้นมา ลุ่มหลง มอมเมากันและกันหมายถึงว่าหึงหวงกันมากๆคุณดูมีเสน่ห์ คุณดู มีเสน่ห์มีออร่าคู่ของคุณรักคุณมากขึ้นหรืออาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ดูมันมีความสุขมากขึ้นถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้ปลดปล่อย กับอะไรที่มันอึดอัดก่อนหน้านี้มีเกณฑ์ที่จะมีความสุขได้เดินทางท่องเที่ยวได้ สังสรรค์ บางท่านมองถึงโอกาสการ แต่งงานบางคนบางท่านอาจจะพูดถึงในเรื่องของการแต่งงานการมีครอบครัวการมีลูกอะไรประมาณนั้นมีเกณฑ์ที่จะสมหวังถ้าบางคนบางท่านอยากได้ลูกก็มีเกณฑ์จะมีลูกนะคะจะมาแบบปุบปับฉับพลันคุณจะได้รับข่าวดีจะได้รับพร จะมีสิ่งดีๆเข้ามาให้คุณแบบไม่ทันตั้งตัว ความรักเหมือนจะฟื้นฟู เหมือนกับว่า มันจะมีความสดใสมันจะมีความสุขมากขึ้นความรักที่ คุยกันได้หัวเราะกันได้อะไรประมาณนี้เหมือนหน้าตาจะยิ้มแย้มกันมากขึ้น มีความสุขที่มีสิ่งดีๆให้กันมากขึ้นถ้าก่อนหน้านี้เคยมีปัญหาเคยมีประเด็นมีแต่ความทุกข์ตอนนี้คุณจะได้รับความสุขเข้ามา น่าจะไม่ตึงคุณจะคุยกันมากขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหาดูคุณพยายาม มันจะเกิดสิ่งดีแล้วก็เหมือนความท้าทายมันได้สิ้นสุดอะไรที่เป็นปัญหาเป็นเวรเป็นกรรมหรือเป็น บททดสอบต่างๆมันกำลังจะผ่านไป ถึงเวลาที่คุณจะได้รับความสุข แล้วก็ข่าวดี การได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น เหมือนกับโอกาสดีๆกำลังถูกหยิบยื่นความรักที่มีความสมหวังเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันต่อบทสรุปของ ช่วงที่ดาวพระศุกร์อยู่ในภพเรือนลาภะเป็นเทวีโชค โอ้ยลาภผลขจัดปัดเป่าอันตรายชุ่มชื่นไม่ขัดสน การเงินการทองดีมากๆค่ะความสุขได้ลาภผลเงินทองโชคโอกาสความร่ำรวยเข้ามา การมีเงินทองอาจจะหมายถึงได้โชคได้ลาภก็ได้ในช่วงนี้เพราะว่า มีทั้งหมดเลยมีทั้งเต่าอายุยืนมีทั้งการเงินปลา มีทั้งแบบ ความเจริญรุ่งเรืองอะค่ะกินไม่หมด การเงินดีมากๆความสุขความเจริญเข้ามานะคะเผาพริกเผาเกลือเผาพริกเผาเกลือคิดร้ายสาปแช่งวาจาให้โทษเครียดแค้น มีคนที่ไม่ชอบอิจฉาคุณ ก็อาจจะคิดไม่ดีกับคุณก็ได้ สาปแช่งคุณวาจา ระวังในเรื่องของคำพูดของคุณอาจจะเป็นอริกับตัวเองก็ได้อาจจะทำให้คนที่ เหมือนกับมีคนที่ว่าร้ายคุณนินทาคุณลับหลังแต่คนพวกนี้ไม่สามารถทำอะไรคุณได้คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองหรือไม่ก็ เขาอาจจะแพ้ภัยตัวเองไป คนที่คิดร้ายกับคุณ ก็ เหมือนกับว่าคุณต้องระวังคำพูดของคุณ อย่าไปสาปแช่งใครก็ได้ เพราะว่าการสาปแช่งไม่ดีเนาะ เพราะว่าทำไม่ดีมันก็จะเข้าตัว ประมาณนั้น แล้วก็คนที่คิดร้ายกับคุณคนที่เครียดแค้นคุณเขาก็จะได้รับผลนั้นเหมือนกันนะคะระวังคำพูดในช่วงนี้ด้วยเหมือนกันคำพูดอาจจะให้โทษก็ได้มีทั้งดีและไม่ดีเนาะ พระพฤหัสการศึกษาครูบาอาจารย์ตำราปรัชญาคุณธรรม พระพฤหัสตอนนี้อยู่ในภพเรือนสหัสช้าพระพฤหัสส่งเสริมคุณ พระพฤหัสให้ในด้านดีพระพฤหัสคือตัวคุณแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะด้วยอยู่ในภพเรือนสหัสชะคุณจะได้เจอกับคนมากหน้าหลายตาแล้วก็มีเกณฑ์ที่การดีลงานการติดต่อประสานงานอะไรของคุณจะดูราบรื่นจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในเรื่องของเนื้องาน มีเกณฑ์จะได้พบปะเพื่อนฝูง พบปะกับลูกค้าหน้าใหม่ๆหรือวงสังคมของคุณมันจะกว้างขึ้น จะถูกเชิดชูจะถูกตอบรับในด้านดีแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภได้ลาภผลการติดต่อการดีลงานประสบความสำเร็จแบบนั้นก็ได้นะคะ แล้วก็ ฌาปนกิจบางท่านอาจจะได้มรดก แปรสภาพสิ้นสุดจบหมดลาจากบางท่านก็จบความสัมพันธ์ toxic บางท่านก็ จบ ปิด job ปิดดีล จบปัญหาต่างๆปัญหาที่ไม่ก่อเกิดความสุข มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกขจัดปัดเป่า บางท่านก็จบบางสิ่งบางอย่างเพื่อเริ่มต้นใหม่กับบางสิ่งบางอย่างที่นำมาซึ่งความสำเร็จความสมหวังการกินดีอยู่ดีการมีเงินทองแบบนั้นก็เป็นไปได้ เพราะช่วงเวลาก่อนหน้านี้เนี่ยคุณเป็นสองใบนี้ The Moon กับ The Devil แล้วอันนี้ก็คือการจบสิ้นแล้ววิบากกรรม ความทุกข์ความโศก แล้วก็โรคภัยต่างๆ มีเกณฑ์ที่คุณจะ ปลดปล่อย ถึงเวลาที่คุณจะหลุดพ้น จากเวรจากกรรมจากปัญหาต่างๆ ถ้าบางคนบางท่านยังมีอยู่ก็อาจจะ ค่อยๆทุเลาลง เพราะคุณก็ มีความทุกข์มานานแล้วเนาะ ถึงเวลาที่คุณจะเปลี่ยน ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดี ได้รับผลได้เงินทอง ได้ความสำเร็จ ความสมหวัง อะไรที่ ไม่ใช่ในดวงชะตา อะไรที่มันเป็น วิบากกรรม กำลังจะหมดสิ้น ความ toxic ที่เกิดขึ้นกับคุณในดวงชะตาของคุณ เหมือนกับจะถูกขจัดปัดเป่า เหมือนคุณหลุดออกมาจาก วิบากกรรม คุณจะได้รับสิ่งดีๆโดยที่ไม่คาดฝัน forgiveness ช่วงเวลาดีๆ พรอันประเสริฐที่กำลังจะได้รับก็คือชีวิตที่มีความสุข การได้โชค การได้โอกาส ความร่ำรวย การถูกอุปถัมภ์ค้ำชู การมีเงินทองกำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะคะ ความสุขความเจริญก้าวหน้าก็กำลังจะเข้ามาสู่ชีวิตคุณ สิ่งไม่ดีกำลังจะผ่านพ้นไป ขอให้คุณเชื่อว่าคุณทำได้ ลงมือทำ กับสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือความสำเร็จ บางครั้งเราคาดหวังกับสิ่งที่มันอยู่ในอากาศ อาจจะมองไม่เห็น แต่ขอให้คุณเชื่อว่ามี แต่คุณจะต้องลงมือทำก่อน เพื่อให้ผลสำเร็จนั้นเกิดขึ้นก่อน ถ้าจะได้ในสิ่งที่มองไม่เห็นก็ขอให้เป็นกำไรที่จะได้เข้ามา ในชีวิตของคุณนะคะ ค่ะ อย่านอนรอต้องลงมือทำค่ะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน คอมเมนต์น่ารักน่ารัก แล้วก็ support หมอหนิงได้ในทุกๆช่องทาง ทางช่อง Super Thanks ก็ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ